ครับ สวัสดีครับ นี่คืออีเห็นข้างลายนะครับ หรืออีเห็นอ้ม อีเห็นหอม นะครับ เป็นสัตว์ไม่ใช่สัตว์คุ้มครองนะครับ ไม่อยู่ในพรบนะครับ ก็ ให้ทาน กาแฟสดนะครับ หรือเรียกเม็ดเชอร์รี่นะครับ ตอนกินแล้วจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จะตาก ไว้ประมาณ2 อาทิตย์นะครับ ตากแดด
เม็ดนี้เม็ดกาแฟหรือเม็ดเชอรี่
เม็ดกาแฟฮะ กินตอนกินอ่ะจะเป็นเม็ดเชอร์รี่ ที่ลูกสดๆนะฮะแดงๆครับ
ครับ
จะชะมดเนี่ยจะเป็น ตัว QC ให้เราดีครับ เขาจะเลือกกินที่เม็ดที่โตที่สุด แก่ที่สุด นะครับ เม็ดเสียเม็ดเขียวไม่กินเลย10 กิโลได้ไม่ถึงกิโลนะครับ
จากเม็ดเชอรี่
ใช่ครับผม
ชะมดกินเข้าไปแล้ว
ครับ
ออกมาเป็นเม็ด
นี่ครับย่อยมาจะเป็นแบบนี้
กาแฟ ครับ หลังจากนี้
ครับผมหลังนี้แล้วก็ เอามาสีนะครับ มาสีแล้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ สี
ครับ
สีเสร็จแล้วก็เอามาคั่วครับ คั่วนี้ครับคั่วใช้โดยใช้หม้อคั่วนี้ครับ
อ๋อใช้หม้อคั่วหม้อธรรมชาติ
หม้อธรรมชาติครับ ไม่มีสารเคมีครับ
โอเค แล้วอุณหภูมิอะไรต้องไหม
ก็ดูสีเอาครับ
อ๋อดูสีเอา
ถ่านเนี่ยเราเอาอุณหภูมิไม่ได้
ครับ
ครับ ก็วันนี้เพิ่มแล้วก็มาบดนะครับ อันนี้ใช้เครื่องบด
ครับ
มือนะครับ ครับหมดแล้วก็มาดิฟ มาต้มนะครับ นี่ครับออกมาแล้วครับ นี่สดๆเลยครับ
ดิฟคือใส่กาแฟข้างล่างเหรอ
ใส่กาแฟข้างล่างพออุณหภูมิประมาณ100 กว่าองศาเนี่ยมันจะดันขึ้นมา
อ๋อลองดูตัวก่อนอันนี้เปิดดูได้ไหม เปิดดูที่กาแฟอยู่ข้างล่างยังไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวนี่เติมให้ดูนะครับอย่างเงี้ยครับนี่
โอเค คือการดิฟถูกไหม
ครับ คือ ครับ
อันนี้คือหนึ่งถ้วย
ครับได้สองแก้วครับสองช็อตครับ
สองช็อตโอเค
ครับ นี่แล้วก็ใช้ฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ ใส่เข้าไปแล้วก็ เอาหม้อใส่ไปครับ
อ๋อ หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้
ครับ ประมาณใส่หม้อต้มครับ ฮะ
อันนี้กี่นาทีแล้วถึงเดือดอย่างนี้
อันนี้มันผมตอนนี้ ก็อยู่ประมาณ สัก15 นาที
โอเค พอละขั้นตอนมาพอมันเดือด15 นาทีปุ๊บก็จะออกมาเป็นประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
แล้วก็เอามาใส่น้ำตาลทานได้เลย
ครับ
นี่คือวิธีการ
น้ำตาลนี้น้ำตาลทรายห้ามเลยนะครับรสชาติเปลี่ยนเลย
อ๋อต้อง
เป็นน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
น้ำตาลโตนด
น้ำตาลโตนด
น้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายแดง
ครับ
ก็เป็น
พวกน้ำอ้อยพวกอะไรได้